สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Craftbeer Hunter เพจรีวิวครับเบียร์ที่เปรี้ยวตีนที่สุดในจักรวาลนะครับ ก็หลังจากที่ หายไปประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์นะครับ ก็ เป็นหวัดแล้วก็เสียงไม่มี แล้วก็ดมกลิ่นไม่ได้ รู้สึกว่ากลิ่น ไม่ได้กลิ่นอะไรเลย ตอนนี้ก็ดีขึ้นละได้กลิ่นกลับมาก็น่าจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ละ นะครับ ก็ กลับมารีวิวเบียร์กันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เบียร์แช่อยู่ในตู้เย็นเยอะมากเลยไม่ได้กินเลย วันนี้นะครับก็จะมารีวิวตัว Kasteel Donker นะครับ ตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็นของแรงจากเบลเยียม ตัวนี้มีแอลกอฮอล์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากที่ผมอ่านประวัติมาตัวนี้ ผลิตตอนปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นตัว ทีเด็ดของค่ายนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวก็ไปชิมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปชิมเบียร์กันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Craftbeer Hunter นะครับ YouTube ช่อง Craftbeer Hunter นะครับ แล้วก็ ไอ จี Craftbeer Hunter เจ็ดเจ็ดเจ็ด ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย เริ่มแรกนะครับ เบียร์ตัวนี้เป็นเบียร์ อ่าเขาบอกว่าเป็นเบียร์ dark ale ของเบลเยียมนะครับ กลิ่นก็ มีกลิ่น hazelnut อยู่ จากที่ผมเห็นเขาเสิร์ฟในหลาย ๆ หลาย ๆ รีวิวนะครับ ก็จะเป็นใช้แก้วบาน แก้วออกทรงแบบบานๆของเขาแต่ที่บ้านไม่มีก็เลยใช้ตัวนี้ก็ใช้กิน เบียร์ดำเหมือนกัน นะครับ ก็ลองดู ฟองเยอะพอสมควร เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตัวเบียร์จะเป็น เบียร์ ale ออกไปในทาง ไม่ถึงกับดำนะ แต่เป็นสีที่แบบ เหมือนคาราเมลที่มันไหม้มากๆอ่ะ มันมันมันจะเป็นแบบนั้นนะครับ กลิ่นแอลกอฮอล์ตีจมูก เป็นกลิ่น เบียร์เอล ทั่วไปมีความหวานตีขึ้นมาแต่ยังแยกไม่ออกว่ามันคือหวานอะไร ลักษณะคล้ายกับ จะบอกช็อกโกแลตหรอก็ก็ไม่เชิงซะทีเดียวนะ ลองชิมกันดู นะครับ เฮ้ย มันเด็ด มันเหมือน คุณกิน น้ำหวานสักอย่าง ที่มีรสชาติของลูกเกดเออลูกเกด มีความเป็นคาราเมล มีความแบบมีเหมือนรู้สึกเหมือนผมรู้สึกเหมือนมีกลิ่นกล้วยจางๆมาด้วยนะ แต่มันหวานมันอร่อยซึ่ง สายหวานถูกใจสิ่งนี้แน่นอนผมมั่นใจเลย คนที่ ชอบของแรงแต่ไม่ชอบรสชาติขมนะไอตัวเนี้ยตอบโจทย์มากๆมันอร่อยมันหวานมัน กลิ่นมันตีในปากมันกินง่ายแล้วผมให้สองขวดตึงตึงแน่นอน มันดีมันดี ไม่รู้จะพูดว่ามันดียังไงแต่มันอร่อย ได้กลิ่นหวานอยู่ มันแทบจะไม่มีความขมในตัวเลยนะ มันมีขมนิดเดียวให้มันรู้ว่าเป็นเบียร์ ที่เหลือมันคือความหวาน มันคือความแบบละมุนมีความครีมมี่หน่อยๆ กินแล้วรู้สึกดีผมว่าถ้าได้พวก เนื้อสเต็ก สตูเนื้อ อะไรที่เป็นเนื้อเนื้อพวกเนี้ยมาตัดด้วยนะ จะเป็นอะไรที่ perfect มากๆนะครับ ถือว่าเป็นของแรงที่กินง่าย เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบความขมหรือสาวๆท่านไหนที่ชอบ รสหวาน อร่อย กินง่ายไม่บาดคอ ผมแนะนำตัวนี้เลย ถ้าเข้าไปในไทยนะ อย่าพลาด ผมว่าน่าจะมีขายในไทยนะตัวเนี้ย มันเด็ดจริงๆ มันดีจริงๆนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ รีวิวเท่านี้ก่อน เพราะว่าที่กลับมาถ่ายตอนนี้ลูกเพิ่งไปโรงเรียน ยังเช้าอยู่ เดี๋ยวร่างกายจะไม่ไหวนะครับ ก็ สำหรับท่านที่สนใจหรือว่าชอบเบียร์ หวาน ละมุนไม่บาดคอกินง่ายแล้วก็แรง ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ก็ลองไปหาซื้อหาชิมกันดูได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก่อนจะไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจ Craftbeer Hunter นะครับ แล้วก็ YouTube ช่อง Craftbeer Hunter แล้วก็ ไอ จี Craftbeer Hunter เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านใดที่ต้องการให้ผม รีวิวเบียร์ตัวไหนนะครับ หรือจะติชมอะไรยังไงเพิ่มเติมแก้ไขตรงไหนยังไงนะครับ คอมเมนต์ไว้ ด้านล่างนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ กับช่อง Craftbeer Hunter วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย